กองพันอิหร่านถอยร่นจากซีเรียเข้าไปยังอิรัก หน่วยรบอัลนุสรายึดกองพลที่ ห้าสิบสอง ของกองทัพซีเรีย กองกำลังชาวเคิร์ดยึดฐานทัพอากาศของกองทัพซีเรียรวมทั้งจุดผ่านแดนสำคัญ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เรียกได้ว่าวันนี้การสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหลายพื้นที่ในซีเรียครับ พื้นที่แรกก็พื้นที่ทางตอนใต้ของซีเรียที่เมืองดารา ที่นี่เองชาวบ้านได้ร่วมกันไปยึดจุดตรวจด่านศุลกากรที่อยู่บริเวณชายแดนซีเรียจอร์แดน หน่วยรบของกองพันอัลนุสราได้ยกกำลังพลเข้าไปทำการยึดฐานของกองพลที่ ห้าสิบสอง ของกองทัพซีเรีย ซึ่งเป็นฐานขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองดาราครับ นี่คงจะเป็นสิ่งที่โฆษกของฝ่ายต่อต้านกองทัพซีเรียได้ออกมาประกาศในช่วงบ่ายของวันนี้ว่าพวกเขาได้เปิดพื้นที่การสู้รบแนวใหม่ คงจะเป็นพื้นที่ทางตอนใต้ของซีเรียนี่แหละครับ เมืองดารา เมืองที่มีชายแดนติดกับจอร์แดนและอิรัก ตามการรายงานได้ระบุว่าอัลนุสราได้ยกกำลังพลไปที่นั่นในระหว่างที่ชาวบ้าน ซึ่งเป็นฝ่ายต่อต้านอัสซาดก็ได้พากันไปยึดด่านศุลกากรในพื้นที่เมืองดารา หน่วยรบอัลนุสรายกกำลังพลเข้าไปทำการโจมตีเข้าใส่ฐานของกองพลที่ ห้าสิบสอง ของกองทัพซีเรีย และสามารถยึดไว้ได้แล้ว และในระหว่างที่พื้นที่ทางตอนใต้ของซีเรียมีการสู้รบกัน ในพื้นที่ทางตะวันออกของซีเรียก็มีการสู้รบกันครับ ตามการรายงานได้ระบุว่ากองกำลังชาวเคิร์ดได้ยกกำลังพลไปเข้าทำการเปิดฉากปะทะกับฝ่ายกองทัพซีเรียก็จะมีพันธมิตรของซีเรียครับ คืออิหร่าน มีกองพันอิหร่านอยู่ที่นั่นมีศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองพันอิหร่านในพื้นที่ทางตะวันออกของซีเรีย ที่เมืองเดเรสซูที่นี่เองครับมีการสู้รบกัน กองกำลังชาวเคิร์ดได้ยกกำลังพลเข้าไป เปิดฉากปะทะกับทหารสังกัดกองทัพอัสซาดหรือว่ากองทัพรัฐบาลซีเรียภายใต้การนำของบาชาอัลอาซัด หลังจากที่ได้มีการเปิดฉากปะทะกัน ก็มีรายงานว่ากองกำลังชาวเคิร์ดสามารถยึดฐานทัพอากาศของกองทัพซีเรียได้ในเดเรสชู ในช่วงสองวันก่อนหน้านี้มีรายงานว่าในพื้นที่เดเรสชูนั้น มีการยิงขีปนาวุธขึ้นไปบนท้องฟ้าไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนยิงแต่ว่า ควันจากขีปนาวุธนั้นมันเป็นสีขาวๆแหล่งข่าวทางทหารได้ตั้งข้อสังเกตว่ามันใช่ ระเบิดฟอสฟอรัสหรือไม่ ยังไม่มีการรายงานยืนยันครับแต่ว่า ทหารที่ยืนอยู่ภายในจุดดังกล่าวนั้นสามารถบันทึกคลิปภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ ตามการรายงานได้ระบุว่า เป็นการโจมตีเข้าใส่กองกำลังฝ่ายบาชาลอัลอัสซัด หรือที่เรียกกันว่ากองกำลังฝ่ายกองทัพซีเรียครับ นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันก่อนหน้านี้ครับและในวันนี้การสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่เช้า มาจนถึงตอนเย็นครับ และมีการรายงานสรุป การสู้รบการปฏิบัติการของกองกำลังชาวเคิร์ดว่า นอกจากพวกเขาจะสามารถ ยึดสนามบินฐานทัพอากาศของกองทัพซีเรียได้แล้ว เป็นฐานทัพอากาศที่อยู่ในเดเรสชูครับ พวกเขายังสามารถ ยึดจุดผ่านแดนที่สำคัญซึ่งเป็นจุดผ่านแดนนานาชาติ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้ด้วย เป็นจุดผ่านแดนที่อยู่บริเวณอัลบูคาเมา จุดผ่านแดนตรงนี้ก็ถูกกองกำลังชาวเคิร์ดยึดไว้ได้แล้วครับ และในขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ากองพันอิหร่านได้มีการ ขนเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายใน ฐานบัญชาการใหญ่ของกองพันอิหร่านที่อยู่ในเดเรสชู กองพันอิหร่านได้นำรถยนต์รวมทั้ง อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองพันอิหร่าน ขนย้ายออกจาก สำนักงานใหญ่ของกองพันอิหร่านในเดเรสชู มุ่งหน้าตรงไป และเข้าไปยังประเทศอิรัก แหล่งข่าวของกองกำลังชาวเคิร์ดได้รายงานว่านี่คือ รถยนต์รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆของกองพันอิหร่าน ที่ได้มีการเคลื่อนย้ายออกจาก สำนักงานใหญ่ ในเดเรสชูประเทศซีเรียเข้าไปยังอิรักครับ แอดมินคิดว่า ฝ่ายกองพันอิหร่าน ก็คงจะมีการประเมินสถานการณ์เช่นกันครับ ว่าถ้าพวกเขายังอยู่ที่นั่น
الله أكبر الله أكبر.
พวกเขา อาจจะ
مقر الخنازير الإيرانية في مدينة الأشارة خالي.
ตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ ก็เป็นไปได้ครับเนื่องจากว่าแนวรบที่เกิดขึ้นในซีเรียนั้นเกิดขึ้นจาก หลายพื้นที่ครับทั้งใต้ทั้งเหนือของซีเรียและทางตะวันออกของซีเรีย และก็ต้องมีการรับรู้แน่นอนเลยครับว่า กองกำลังของฝ่ายต่อต้านกองทัพอาซาดนั้นมีกำลังพลเยอะ ถ้าพวกเขาจะร่วมมือกันในการ ดำเนินการจัดการกับกองพันภายใต้ระบอบของอาซาด ถ้ามีการรวมกันเข้าทำการโจมตีระบอบของอาซาดก็คงจะทำให้สามารถเปรียบเทียบได้ว่าฝ่ายตรงข้ามกับกองทัพซีเรียนั้นมีกำลังพลมากครับ อย่างไรก็ตามแอดมินคิดว่าการที่ พื้นที่ทางทหารของ พันธมิตรของซีเรียที่อยู่ภายใน เดเรตชูถูกโจมตี ในช่วงวันก่อนนั้นก็คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้ มีการพิจารณาว่าจะเอายังไงต่อไปจะอยู่ต่อไปหรือว่าจะจากไปดีถ้าอยู่ต่อไปก็คงจะต้องถูกโจมตี จากกองกำลังชาวบ้านเป็นอย่างแน่แท้ ดังนั้น จึงมีรายงานออกมาว่าอิหร่าน กองพันอิหร่านได้มีการ ย้ายของทุกอย่างออกจากสำนักงานใหญ่ของกองพันอิหร่านในเดเรตชู ในวันนี้ครับหกธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ในระหว่างที่ มีรายงานว่ากองพันอิหร่านได้ เคลื่อนย้ายกำลัง
الله أكبر الله أكبر.
พลออกจาก
مقر الخنازير الإيرانية في مدينة الأشارة خالي.
เดเรต ชู และ เข้าไปยังอิรักนั้น ในขณะนั้นก็มีรายงานว่ากองกำลังชาวเคิร์ดและชาวบ้าน ได้พากัน ไปที่จุดผ่านแดนอัลบูคามอ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นการรายงานยืนยันชัดเจนครับว่าจุดผ่านแดนอัลบูคามอที่เชื่อมต่อระหว่างซีเรีย กับอิรักนั้น ถูกกองกำลังชาวเคิร์ด ยึดไว้ได้แล้ว การถอนกำลังพลออกของกองพันอิหร่านมันก็น่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจต้องถอนกำลังพลออกครับ รวมทั้งการประกาศจากสถานทูตของรัสเซียในซีเรีย ที่ได้มีการประกาศให้พลเมืองชาวรัสเซียที่อยู่ในซีเรียได้พากันเดินทางออกนอกประเทศซีเรียด่วน ซึ่งคำประกาศนั้นเกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ หกธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ถ้าสถานการณ์มัน ไปใน ทิศทางที่ไม่ดีสำหรับรัสเซียและซีเรีย ก็จะเป็นการ ทำให้พลเมืองชาว รัสเซีย จะได้มีเวลาในการอพยพออกไปก่อน ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นการอพยพมันก็จะยากขึ้นครับ การที่จะเดินทางออกนอกซีเรียมันก็จะยากขึ้น เพราะว่าดูจาก การบุกโจมตีพื้นที่เป้าหมายต่างๆของฝ่ายต่อต้านกองทัพซีเรียนั้นมันเกิดขึ้นทั้งทางใต้ทางเหนือและทางตะวันออก ดังนั้นการที่รัสเซียได้มีการประกาศให้อพยพพลเมืองชาวรัสเซียออกจากซีเรียนั้น ก็เป็นหนทางที่จะ ช่วยป้องกันพลเมืองชาวรัสเซียด้วยครับ การสู้รบยังคงดำเนินต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังท่านผู้ชมได้คอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้แอดมินเล่าเรื่องอื่นๆบ้างเช่นการประท้วงในจอร์เจียซึ่งเวลานี้การประท้วงในจอร์เจียก็ ดำเนินมาเป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้วครับแอดมินก็จะพยายามที่จะพูดหลายๆเรื่อง ให้มากขึ้นและเพิ่มขึ้นครับตอนนี้แอดมินก็มีเวลาที่จะมาเล่า สถานการณ์การสู้รบกัน แต่ก็จะหาเวลาในการที่จะ เล่าเรื่องราวอื่นๆด้วยครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์และแนะนำ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ